ทำมีเหตุการณ์ระทึกนะครับ สายเบรกรั่ว เลยต้องจอดริมทางครับ เขาค้อนะครับ พาชมวิวไปก็ได้ <laughs> มีเหตุจนได้ โอ้โหตัวนี้วิวตรงนี้สวย ผาซ่อนแก้วนะครับพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับตรงข้ามกันพอดีเลย มุมไกล ซูมเอา นี่ก็จะเป็นเขา มองเห็นไกลๆเลยนะครับ เป็นทิวเขา แต่อากาศดีนะครับ อากาศดีมาก ระทึกระทึกระทึก ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวมีรถมาเปลี่ยนนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โอ้ สุดยอดอลังการมาก ถนนหนทางนี่ก็อลังการละ <laughs> เมื่อ4 ปีที่แล้ว 3-4 ปี 3 ปีกว่าเนาะ ที่ครัวลุงต่ายด้วยนายกระต่ายนะครับ สุดยอดมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชมนะครับ ก็เจอพี่ยูทูบเบอร์นะครับ ถ่ายรูป คุณยายยิ้มหน่อย
1 2 3
โอ้คุณยายแข็งแรงมากเลย มาเที่ยว ครับสุขภาพดีครับคุณยาย อ๋อตอนนี้ ก่อสร้างนะครับ เจดีย์ชเวดากองนะครับณพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ กำลังสร้างอีกนะครับ โอ้โห
ครับขอ mini heart หน่อยครับ mini heart
ร้านอาหารก็ ร้านค้าก็ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะครับ เป็นไปแนวทางที่ดีนะฮะ ถือว่าสุดยอดมาก โอ้ตัวนี้คือเจดีย์ชเวดากอง นี่ตัวนี้แต่ก่อนผมมายืนตรงนี้แหละครับ ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นมีแค่3 องค์มั้ง ประมาณ3 องค์ สุดยอดมากครับ พระธาตุผาซ่อนแก้วนี่แหละเป็นไฮไลท์เลยนะฮะ คือ ในส่วนตรงนี้นะครับสุดยอด โอ้โหดูถนนหนทาง เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ถ้าไม่ได้ท่านนายกนี่ก็ ท่านนายกเทศบาลครับ ครับ นายกเทศมนตรีตำบลฟ้าหยาดนะครับ พาทีมงานมาทัศนศึกษาดูงานครับ เมื่อกี้ไปดูงานมานะครับ วิสาหกิจชุมชน โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก สุดยอดสุดยอดโอ้ตัวนี้ยังแต่ก่อนยังไม่มีนะครับ นี่แต่ก่อนมีแต่ตัวนี้ ครับกับมีนี่ก็มีแค่องค์เดียวตอนนั้นมานะฮะ สาม แล้วก็มา3 องค์ เกือบ4 ปีแล้วครับไม่ได้มา นี่ไม่มีเลยครับตัวนี้ไม่มี สุดยอดมากนะครับ แต่แถวนี้แต่ก่อนเป็นที่จอดรถนะครับ <laughs> นี่ด้านนี้เป็นที่จอดรถนะแต่ก่อน ครับครับ ประตูนู้นครับประตูนู้น
Please put it on the shoe rack on the right hand side. Thank you very much.
สุดยอดมาก ครับสาธุสาธุ โน่นกำลังสร้างใหม่นะครับ พระบรม มหาเจดีย์รัตนโกสินทร์นะครับ ตัวนี้
Connected by
สาธุ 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 ภัยไม่ดีขอให้ หายไป ภัยดีขอให้เข้ามากับลูกกับหลานกับชีวิตครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ สวัสดีครับ